บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
พร้อมเปิดเผยเด้อ อุ้ย
ทางผมไง นั่นนะ สวัสดีครับผม วันนี้จะมีสัมภาษณ์สดนะ FC สัมภาษณ์สดแม่เพรียวชาแนล อ้าว ดีกันบอยให้ในกัดไก่กัดปากแบบนี้นะครับ
ไปสัมภาษณ์ต่อ ไปสัมภาษณ์ต่อ คุณก็ไปใกล้ๆ หน่อยสิ
เอา เดี๋ยวดิ หาทีมงานที่อิสระป่ะ สวัสดีครับ
อันนี้คลิปเนี้ย คือถ้าคุณสัมภาษณ์คนเดียวมันจะมียอดวิวเยอะกว่า ถ้าพวกผมเอาด้วยเนี่ย คุณจะไม่ค่อยมีใครดู
ไม่ได้แล้ว เอาผมกัน ไม่ว่า
เดียว
พูดไม่เป็น ทำไม่เป็น ยังไงล่ะ
เรามีคลิปกลุ่มคลิปเดียว มันจะได้
เหรอ
FC จะได้ดูแบบหลากหลายนะ เราไปถ่ายรูปก็ได้ว่ายัง เอาเลย เอาเลย ไม่เป็นไร
ผมหาอะไรถามก่อน
ถามดิ อ่ะ ค่อยถามให้ก็ได้
ถามเลย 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 ไอ้ ผม
อ่ะ ผมไม่ถ่าย ผมถามให้
เออ เอา
อ่ะ คุณไปถ่ายให้เขาหน่อย ไป
ไม่ ให้เขาถาม ผมถ่าย
แล้วคุณไปนั่ง
ไหนแหละ ไปถาม ผมทำแบบ ไม่ต้องคิดเลย ถามเลย
นี่คือการถ่ายคลิป โอ้ มีไมค์ โอ้ เสียบไมค์
ตามไปก่อน
เอาไปกะต้องเราไปอีก
อ่ะ ยาย
ไปเรียนวิทยา
ขอโทษ อ่ะ
เฮ้ย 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 เอาเปิ้ลจำเป็น
ปึกแต่ดอกเจอ
อันนี้ประดานสลกสไนอะไรมาไหนก็สไนตัว
เดี๋ยว
ช่องยูทูบนะ ฝากติดตามแม่เพรียวด้วยนะ
จ้ะ เห็นพี่บ่าว
สวัสดีค่ะ
สงสัยมานะ
สวัสดีครับ เอกกี้ซียู ผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนให้พี่บ่าว เพื่อนเห็นเพื่อนสงสัยมานานแล้วว่า ไม่ได้ถามเรื่องทะลึ่งทะลึ่งอะไรนะ จะสอบถามว่าแม่เพียวเนี่ยนะ ต้องเท้าความก่อนว่าเพื่อนเนี่ย มีสามีที่อายุเยอะกว่าแม่เพียว
หมายถึงแก่เหรอ เฒ่า
ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> นะ ทีนี้
กว่าแม่เพียว
แล้วพี่บ่าวก็เลยสงสัยว่า เฮ็ดจังใดจังใดผัวเฒ่า เฮ็ดจังใดอยู่นำกันจังใด มีความ อยู่นำกันนี่มีปัญหาอะไรไหม
ปัญหาไม่มีค่ะ
บ่มีบ่
ไม่มี อยู่ด้วยกันประมาณ 7 ปีแล้ว
7 ปีแล้วนะ
แป๊บเดียวเนาะ ไอ้จอย
7 ปี
7 ปี
นะครับทุกท่าน
ตั้งแต่น้องเพียวนะ อายุ 2 ขวบ สมัยลงกับไอเต้อยู่อังสนา
7 ปี
แม่น 7 ปี พบรักกันที่สะพานมิตรภาพไทยลาวกับบ้านฮ่อม
โอ้ ไปเจอกันอยู่บนสะพานบ่
จ้า ใต้สะพาน
จะกระโดดน้ำบ่
แบบไหนคะ แบบถ้ามันเป็นเนื้อคู่กัน แบบเดินผ่านมันก็ใช่เลยค่ะนะ เนื้อคู่กัน
อ๋อ
พบรักตอนเฒ่า
ตอนเฒ่า
จ้า ผู้บ่าวหั่น 64 ผู้สาวนี่ 48
64 กับ 48
10 กว่าปีเนาะ
12 ปี
ใช่
2 ปี ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แล้วเรื่อง กินอยู่
กินอยู่ก็แบบไหน กินอะไรคะ
<laughs>
บางทีคุณยายเนี่ยก็บ่เข้าใจคำถามเด้อ ลูกหลานเอ้ย
สมมติ เรื่องแบบว่าอยู่ด้วยกันสองคนนี่
มีกระนุงกระนิ้งไหม
กระนุงกระนิ้ง
ก็มีบ้างละเนาะ
บ่
ก็มี
ส่วนมาก ละเนาะ ใครจะเป็นคนเริ่ม
นี่แหละ แม่เพียวเนี่ยแหละหยอก
โอ้ อ๋อ
แม่เพียวเนี่ยแหละเป็นคนหยอก เพราะไอ้คนอายุเยอะผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยหยอก หยอกเด็กน้อยบ่เป็น มีแต่เด็กน้อยหยอกผู้เฒ่า ยิ้มทำไมคะ มาได้
แต่เพิ่นก็บ่หงุดหงิดบ่
บ่ เฮาก็ฮู้เวลาหยอกแล้วเนาะ
อ๋อ แล้วหยอกส่วนมากนี่หยอกแนวใด
หยอกเวลากินข้าวแลง
อ๋อ หยอกแบบไหน อย่างเช่นหยอกกัน
ก็หยิกนิดหยิกหน่อย
หยิก
แล้วมีเสน่ห์ตรงไหนอะ มีเสน่ห์เห็นแล้วชอบเลยใช่ไหม
ผู้เฒ่านี่บ่
เออ
แต่ก่อนน่ะแกที่ว่าอยู่กินกับแก เพราะว่าตอนที่เฮาทุกข์ยาก และแกมาช่วยตอนนั้น มาช่วยดึงเราขึ้นจาก
จุดนี้มันทำให้เรารักใช่ไหม เราหลงรักเนาะ
ก็ไม่ได้หลงรักได้ แบบก็อยู่ได้
อ๋อ
อยู่ได้ เออ ก็อยู่ได้ เป็นครอบครัวได้ แต่กะความรักกะบ่จักว่ารักบ่รักบ่รู้ แต่กะอีโตนหั้นนะ สงสาร
มันผูกพันเนาะ มันผูกพันกันเนาะ
เพราะว่าคิดว่าแกมาช่วยดึงเราจากไอ้ตอนสมัยเฮาทุกข์ยาก
โอ้
สมัยนั้นเนี่ย เพราะว่าไอ้สามีก็ไอ้ทิ้งตั้งแต่ลูกนะ 2 ขวบ ไอ้น้องเพียวนะ
อ๋อ
2 ขวบ ทิ้งนะ เราก็จักสิหาแบบใด เลี้ยงลูก ลูกสามคน
อ๋อ
จะเราก็เรามาพ้อแล้วเราก็แฟนเพิ่นตาย แฟนเพิ่นเสียชีวิตแล้ว จะแหละเพิ่นละมา
มันจังหวะพอดีเนาะ
จังหวะ เลี้ยงดูเราก็ช่วยเงินช่วยทองนะ แล้วก็ตัดสินใจอยู่กับเพิ่น
อ๋อ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ 7-8 ปีแล้ว
โอ้ ถือว่าอยู่นานเหมือนกัน
จ้า
7-8 ปีก็ถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างยืดยาวเนาะ
นี่ได้ผู้เฒ่าแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ เพิ่นก็มี
ได้เด็กน้อยเลยเนาะ เด็กน้อยเด้อ
มีผู้ใหญ่
ข่อยบ่เอาดอก อันผู้เฒ่าผู้แก่น่ะเอ้ย
บ่มัก
ไม่ได้ มีเปิดเผยดู
เออ เปิดเผยแล้ว เอาไหม เอาไหมนี่
เอา เจ้าถามเอาเองบาดนี้เด้อ เอา ขอโทษ
จ้ะ 7 ปีละ 7 เกือบ 8 ปีพุ้นนะ
แน่ ก็ส่ำกัน จ้ะ คือกัน
ใช่ 7-8 ปีแล้ว
ไงคนแก่มันมีเสน่ห์นะ
โอ้ย สิมาเว้าผัวข่อยเฒ่าเด้อบาดนี้เด้อ กูบ่ได้ยอมรับคือยายนี่เด้อ
เออ แฟชั่นนะ แฟชั่นเลย
เทรนด์กำลังมาแรงบ่
เออ ใช่เลย
อันแหละนึงนะ
ตอนนี้ผู้เฒ่ามาแรง ไม่เห็นบอกเขาโพสต์ในเฟซนะ
มันเป็นความรักนะ อยู่เรารักนะ อย่าว่านะ ผูกพันนะ เป็นความผูกพันนะครับ เอฟซี ผมว่านะ
อยู่ดูแลกันไปเถอะ
อยู่มันก็เกิด
ให้ตัดสินใจเถอะเนาะ
นะครับผม
ไม่ อย่างน้อยก็อยากได้เงินเขาจักหน่อยเด้ น้อยๆ
มันก็ปกติแล้วตอนนั้นเนาะ มันก็
เออ
บ่เฒ่า ทั้งหนุ่มทั้งเฒ่า มันก็อยากได้เงินคือกันนั่นแหละ เฮ็ดได้
ใช่เลย แต่ก็สัมภาษณ์นะ อายุต่างกันนะ เอฟซี
เออ ไม่ใช่ปัญหาจ้ะ
10 กว่าปีนะครับผม
ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ผัวเด็กน้อยก็มีแล้วค่ะ
เนาะ
ก็เห็นถิ่มมันซื่อๆ ละวะ ผัวเด็กน้อยก็เลยนะ
กินเรียบร้อยไม่เลือก
โอ้ย
เด็กน้อยก็มี วัยกลางก็มี มีหมดแหละ
โอ้ย ตายละ
อาการรั่ววะ โอ้ ตายแล้ว
ก็ช่วงนี้ก็สนุกสนาน
ก็คุยนะฮะ
คุยเฮฮากันไป
สนุกสนาน สนุกสนานครับ
นานๆ เจอกันเนาะ
ใช่อยู่ ใช่ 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 มานี่แหละ
โอ้ย เบื่อแค่
มีอะไรจะถาม
แล้วก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับ
มาดามฟินฟิน
มาดามฟิน แล้วก็มาดามฟินฟินเนาะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
แชนแนล
ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไหว้สวย ไหว้สวยครับ ไหว้สวย ครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ